สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ผมได้พาดูรถมอเตอร์ไซค์เปิดตัวใหม่ในงาน Motor Expo 2022 ไปแล้ว รวมไปถึงพาจัด 5 อันดับรถที่แรงที่สุด ก่อนที่จะต่อกันด้วย 5 อันดับ EV Bike ที่น่าสนใจในงาน กันไปทั้งหมดแล้วครับ ในวันนี้ผมจะขอพาทุกคนมาส่อง 5 อันดับรถมอเตอร์ไซค์สุดแพงจากงาน Motor Expo ครั้งนี้กันต่อเลย โดยก่อนอื่นครับเงื่อนไขในการจัดอันดับของทางผมเนี่ยจะคัดเลือกรถแต่ละแบรนด์มาเพียงแค่ 1 คันเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เกิดความหลากหลาย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันในอันดับที่ 5 Triumph Rocket 3 GT Chrome Edition ค่าตัว 145,000 บาท เจ้ารถ 3 สูบที่ถือได้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Production Bike ที่เครื่องใหญ่ที่สุดในโลก พิกัดของมันอยู่ที่ 2.5 ลิตร ให้กำลัง 164.7 แรงม้า มันอาจจะไม่ได้มีพละกำลังที่มากมายนะครับ แต่ว่าแรงบิดของมัน 221 นิวตันเมตร หากคุณบิดเจ้า British Power Cruiser คันนี้แบบซี้ซั้ว รับรองว่ามีหน้าหงายเงิบได้แน่นอน ต่อมาครับ อันดับที่ 4 Harley Davidson Fat Boy ราคาค่าตัว 178,000 บาท เจ้าเด็กอ้วนจากบูธแดนมะกัน มันเป็นรถที่แพงที่สุดในบูธ Harley นี้ และถึงแม้ว่ารถ Harley Davidson รุ่นใหม่ๆ หลายคันจะหันมาใช้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ ตระกูล Revolution Max แล้ว แต่ว่าไม่ใช่กับเจ้า Fat Boy ที่ยังคงเอกลักษณ์เครื่องยนต์ Milwaukee 8 114 เอาไว้ ต่อกันที่อันดับที่ 3 Kawasaki ZX-10 RR ค่าตัว 1,223,000 บาท เจ้าม้าศึกตัวแข่งของทางค่ายยักษ์เขียวที่โจนาธานเรีย ใช้ทำการแข่งขันในรายการ WSBK มันติด list มอเตอร์ไซค์ที่แรงที่สุดในงานอันดับที่ 4 และในครั้งนี้ครับ ก็ติดโผกับมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในงานลำดับที่ 3 อีกด้วย อันดับที่ 2 BMW R18B ราคาค่าตัว 1,224,000 บาท อีกหนึ่งรถเยอรมัน cruiser ร่าง touring ที่มากับสไตล์ Vintage Bagger มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งใน line-up R18 ครับ ที่ใช้ขุมกำลัง 1.8 ลิตร 2 สูบนอน และสไตล์คำว่า Bagger ก็จะมากับชุด cowling หน้าขนาดใหญ่ที่เอาไว้กันลมปะทะ รวมไปถึงมีการให้กระเป๋าข้างทางด้านหลังมา เพื่อพร้อมรองรับการเดินทางไกลได้สะดวกยิ่งขึ้น และปิดท้ายกันในอันดับที่ 1 Ducati Multistrada V4 Pikes Peak ราคาค่าตัว 1,579,000 บาท จึงทำให้มันครองอันดับรถมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในงาน Motor Expo ครั้งนี้ เจ้าโจโคโบสายซิ่ง มันเป็นรถ multi ที่แรงที่สุดแล้ว และถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการแข่งขัน Pikes Peak Hill Climb โดยเฉพาะถือเป็นรถที่ทรงพลังที่สุดในคลาส touring ยกสูง ที่จริงแล้วครับ รถคันนี้ถูกขายหมดเกลี้ยงไปตั้งแต่งาน Motor Show 2022 เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าทาง Ducati Thailand ได้โควต้ามาเพิ่ม ดังนั้นถ้าหากใครเงินถึง แล้วก็เป็นนักเดินทางสายออกทริปที่เน้นบ้าพลังแล้วก็ ผมว่ารถคันนี้น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง ก็จบลงแล้วนะครับ กับการพาจัดอันดับ 5 มอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในงานครั้งนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยสุดท้ายขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเรา และก็ตัว facebook.com/motorival กันด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆกันแบบเรียลไทม์เลย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ